สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็มาอยู่กับการจัด tier ตัวละครหญิงที่ผมชอบที่สุดใน Anime ก็เรื่องพวกนี้ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ผมก็ไป คัดเลือกมาแล้ว อย่าเรียกว่าคัดเลือกดีกว่า นึกเรื่องไหนออกเอาเรื่องนั้น เรื่องหลักๆก็จะมีเรื่อง แฝดห้า รีซีโร่ นารูโตะ แล้วก็เรียวกัน แล้วก็ นิเซโคย ก็ประมาณนี้สำหรับ เรื่องหลักๆที่ผมเอามาจัดกันในคลิปนี้ tier ที่ผมจัดก็จะมีอยู่5ลำดับ มีชอบมาก มีชอบ มีชอบแต่ชอบน้อยกว่าข้างบน แล้วก็มีเฉยๆ แล้วก็มีไม่ชอบ จริงๆในคลิปนี้มันไม่มีตัวละครที่ผมไม่ชอบเลย ซึ่งอันนี้ผมใส่มาให้มันสวยๆ ให้มันครบ แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรหรอก ก็มาเริ่มที่ตัวแรกดีกว่า ตัวละครแรก มาโตอิเรียวโกะ ตัวนี้ผมก็ชอบ ตัวนี้มาจากเรื่อง คิวลาคิว เรื่องนี้ก็สนุกใช้ได้เหมือนกัน ตัวละครต่อไปมาจากเรื่องแฝดห้า เดี๋ยวเอาเรื่องแฝดห้าให้หมดก่อนก็ได้ ตัวละครนี้ชื่อยอสุบะ ยอสุบะเอา ชอบ ต่อไปก็อิจิกะ จากแฝดห้าเหมือนกัน ผมให้เฉยๆแล้วกัน ต่อไป ตัวละครนี้ในแฝดห้านี่คนชอบเยอะมาก ผมก็ให้ชอบแต่ชอบน้อยกว่าข้างบน แล้วก็แฝดห้าตัวต่อไป นิโนะ ตัวละครนี้ผมชอบมาก นิโนะ และอิจิกะ อ้าว ลืมอิจิกะ ก็มาแล้วสำหรับอิจิกะ ก็เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ผมไม่ได้ลืมนะ อิจิกะผมให้ ชอบ แต่น้อยกว่าข้างบนแล้วกัน ต่อไปจากรีซีโร่ รีซีโร่นี่เอมิเลีย เอมิเลียผมให้ชอบ ชอบแต่ชอบน้อยกว่าข้างบนนะ ตัวต่อไป เลม เลมผมให้ชอบ ผมชอบเลมมากกว่าเอมิเลียนะ ตัวต่อไปก็แรม แรม แรมผมให้เฉยๆแล้วกัน โอเค แรมให้เฉยๆ เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องนารูโตะ เทนเทนนี่ เทนเทนนี่เอาอันไหนดี ชอบ ชอบหรือเฉยๆดี อ๋อ ชอบ ต่อไปฮินาตะ ฮินาตะก็ ชอบ ชอบ ชอบฮินาตะเหมือนกัน ส่วนอิโนะนี่ก็ อยู่ไหนดี ชอบ โอเค แล้วก็ซึนาเดะ ซึนาเดะนี่ก็ชอบเหมือนกัน ตัวนี้จะอยู่ tier นี้กันเยอะนะเนี่ย ต่อไปซากุระ ซากุระนี่ผมก็ชอบเหมือนกัน มาต่อไปมาเรื่องเรียวกันกันบ้าง เรียวกันนี่ก็เป็นเรื่องที่ผมชอบมากอีกเรื่องหนึ่ง จะบอกว่าอวยเลยก็ได้ คุโรโกะ คุโรโกะก็เอาเฉยๆ อุยฮารุ อุยฮารุเหรอ เอาชอบแล้วกัน ชอบแต่ชอบน้อยกว่า ไอการเรียงลำดับนี่ไม่เกี่ยวนะ คือผมอยากวางก็วางนะ แล้วก็ซาเตน ซาเตนผมชอบ โชคุโฮ โชคุโฮผมให้เฉยๆแล้วกัน ส่วนมิสกะ โอ้โห ตัวละครนี้ไม่ได้เลย ชอบมาก เอาไปเลย อยู่บนสุด ที่ผมให้มิสกะมิโคโตะเป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดก็เพราะว่าหนึ่งนะซินเดเระด้วยแหละ ซินเดเระนี่ก็ทุกคนก็คงชอบอยู่แล้วล่ะ เป็น character พื้นฐานเลย ที่คนชอบมากที่สุด และอีกอย่างหนึ่ง character ที่ผมชอบก็จะเป็น character แบบดูภายนอกก็แข็งแกร่ง แต่จริงๆแล้วภายในก็เหมือนอ่อนโยนหรือว่าอะไรอย่างนั้นสักอย่างไงแหละ ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ก็ประมาณนั้นแหละ มิสกะผมก็มองเห็นเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ภายนอกก็เป็น level five อันดับที่3ของเมืองแห่งการศึกษา แต่ภายในก็มีความอ่อนโยนเหมือนกัน เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่อง To Love Ru ตัวนี้ชื่อตัวละครนี้ชื่ออะไรนะ ลุนจัง ลุนจังผมให้เฉยๆแล้วกันสำหรับตัวละครนี้ แล้วตัวละครนี้ก็จะเป็นตัวละครแม่ของลาล่า ผมให้ชอบแล้วกัน โอเค ตัวละครต่อไปก็จะเป็นลาล่า ลาล่าผมให้ชอบแต่ชอบน้อยกว่าข้างบนแล้วกัน ดีไหม เดี๋ยวคิดก่อนแป๊บนึง
A few moments later.
โอเค ตามนี้แหละ แล้วก็ฮารุนะ ฮารุนะผมก็ชอบ ตัวต่อไปยามิ ยามิผมให้ ชอบ แล้วก็นานะ นานะนี่ อันไหน นานะผมให้ชอบแล้วกัน แล้วก็โมโมะ เป็นพี่น้องกัน โมโมะผมให้เฉยๆแล้วกัน แล้วก็เรื่องสุดท้ายมีเรื่อง นิเซโคย นิเซโคยผมให้ นิเซโคยไอ้นี่อะไรนะ ชื่ออะไรนะ ชื่อจินตันดะ ผมให้ชอบแล้วกัน ต่อไปตัวละครนี้ชื่ออะไรนะ ชื่อ มิกกิอะไรเนี่ยแหละ ลืมชื่อแล้ว ตัวละครนี้ผมขอให้เฉยๆ ต่อไปโอโนเดระ โอโนเดระนี่ผมให้ชอบแต่ชอบน้อยกว่าข้างบนแล้วกัน แล้วก็ ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้ จำไม่ได้ แต่ผมชอบนะ โอเค ตัวละครสุดท้ายจากเรื่องฮิโอกะ ปริศนาความทรงจำ ผมให้ไหนดี ผมให้ชอบแล้วกัน ชอบน้อยกว่าข้างบน โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับการจัด tier ตัวละครแบบผมไปเลือกมาแบบมั่วๆ แต่ถ้าเกิดผมไปหาเกมไทยอันไหนมา เล่นได้สนุกสนุกนะ ผมจะมา เล่นอีกทีหนึ่ง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ